ครับการซีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะวันนี้จะมารีวิวเป็นงาน เลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มนะเป็นทรง รูปไข่นะแต่เหรียญเป็นน่าจะเหรียญขนาดเล็กนะไซส์เล็ก ก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะ เล็กๆกำลังดีนะเหมือนกับผู้หญิงใส่กับเด็กกำลังดีนะถ้าผู้ชายใส่ดูจะเล็กไปนิดนึงนะฮะผม โอเคมาพูดถึงแบบนะแบบลูกค้าก็เลือกเป็นลักษณะ ปะซุ้มตาปะซุ้มอย่างที่เห็นนะหน้ายักษ์ปาตาปั่นไข่ปลานะครับ แล้วก็ที่มีพิเศษกว่าปกตินี่ก็จะมีเกลียวเชือกลูกค้าชอบที่มีเส้นเชือกเนี่ยนะครับ ลากมานะครับตามแบบ ก็จะกินเพิ่มน้ำหนักทองเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะด้านล่างส่วนมากที่เราเห็นก็จะเป็นลายกระหนกปกตินะแต่นี้เขาเห็นเป็นลายพิกุลดอกพิกุลนะ แปะแล้วก็แกะเป็นชั้นที่สามนะมีชั้นปกติหนึ่งพญานาคสองแล้วก็ไอ้นูนๆอันนี้ขึ้นมาก็เป็นดอกพิกุลเป็นสามนะครับก็จะมี layer ที่รับกับข้างบนนะ ห่างแข้งสิงตรงนี้แข้งสิงสลับจุนนิดๆนะฮะดูให้มันเบาพญานาคก็อยู่ในนี้นะ โอเคข้างๆก็หงสำนอนติดไข่ปลาแต่ไม่ใช่มาเรื่อยๆนะเพราะมันจุนตรงนี้เขาก็จุนตามไปนะถ้าใส่ ลายมาเรื่อยๆลงไปมันจะดูเป็นลวดลายเยอะนะพอจุนมันก็จะดูรับกับข้างหลังนะดูบวกข้างหลังเห็นไหมครับ พอตรงนี้จุนทรายข้างหน้ามีจุนนิดหน่อยด้านหลังมันก็กลับกลายเป็นลาย ลายตวัดปาดนะปาดอย่างเงี้ยครับปาดเป็น วักๆแล้วก็มีจุนอยู่เป็นช่วงจังหวะของมันนะ มันจะดูรับกันนะเงาปาดเงากับจุนใช่ไหมเงาจุนปาดเห็นไหมครับแล้วก็เป็น จุนทรายนะมันก็จะรับกันข้างหน้าก็จะมีนิดหน่อยนะก็แมทดีนะครับ mix and match นะครับผม ประมาณนี้นะครับส่วนตัวน้ำหนักทองของกรอบอันนี้นะกรอบประซุ้มพันเกลียวเชือกนี้อยู่ใช้น้ำหนักทองอยู่ที่ สามจุดแปดเก้า กรัมนะก็ประมาณสลึงหนึ่งพอดีนะ สามจุดแปดเก้า กรัมนะครับ โอเคเราพูดถึงตัวเหรียญนะเหรียญเป็นเหรียญนำโชคนะเหรียญชื่อเหรียญชื่อดีมากเหรียญนำโชคเล็กนะ หลวงปู่ผางนะ วัดอุดมคงคานะอุดมคงคาคีรีเขตอุดมคงคาคีรีเขตคาดว่าเป็นเนื้อนวะนะ ปีสองห้าสองสองนะสองห้าสองสองค่อนข้างนานรุ่นนำโชคจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ไกลอยู่นะครับร้านอยู่ร้านผมอยู่ชลบุรีนะครับน่าจะเป็น ลูกค้าที่ ย้าย มาทำงานจังหวัดนี้แล้ว ศรัทธาในเหรียญนี้นะแล้วก็มาเลี่ยมที่วัดเอ้ที่ที่ร้านผมนะนี่น่าจะเป็นเหรียญแรกนะและ ชื่อพระ น่าจะเลี่ยมอยู่พอสมควรแล้วแต่รุ่นนี้ที่เห็นนี่ก็สำหรับผมที่ผ่านตาก็น่าจะเป็นเหรียญแรกนะแต่ ชื่อหลวงพ่อผางนี่น่าจะ ทำไปหลายองค์แล้วแต่รุ่นนี้รุ่นแรก เห็นข้อมูลนะเขียนว่าพุทธคุณด้านโชคลาภนะน่าจะดีนะถ้าท่านใดสายโชคลาภก็ไปบูชากันได้นะครับไปหาบูชากันนะทางร้านไม่ได้จำหน่ายนะทางร้านรับเลี่ยมพระกรอบทองอย่างเดียวนะโปรดนำพระมาเองนะครับผมก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของพระองค์นี้ผมทำคลิปแยกไว้ต่างหากนะครับส่วนท่านใดชอบดูรายละเอียดของกรอบพระนะ พร้อมรายละเอียดของพระเท่าที่ผมหามานะก็เชิญคลิปนี้นะครับ ส่วนช่องทางติดต่อที่เร็วที่สุดเป็นไลน์แอดนะครับผมจะขึ้นไว้ด้านซ้ายล่างนะก็แอดเข้ามาคุยกันได้นะครับผมเป็นช่องทางที่ติดต่อไวที่สุดนะ ถ่ายรูปพระ ความหนาของพระความสูงของพระความกว้างของพระนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งแบบกลับไปนะ แล้วก็ประเมินคร่าวๆนะลายที่ชอบประมาณเท่าไหร่ตกลงโอเคค่อย นำพระมา เลี่ยมที่ร้านนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับองค์นี้นะส่วนที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok นะครับผมสวัสดีครับ